ขโมยข้อมูลเหรอ เธอเสร็จฉันแน่ อย่างนี้ ข้อมูลของคุณเดฟ ก็ต้องถูกนางขโมยไปสิ ขโมย
ขโมยอะไร
ก็เห็นอยู่ ว่าเธอกำลังดูดข้อมูลแล้วนี่คอมของคุณเดฟ
ฉันไม่ได้ขโมย
แต่ฉันถ่ายคลิปเธอเอาไว้แล้ว เอาไว้เป็นหลักฐาน แล้วฉันจะเอาให้คุณเดฟดู ขอแฟลชไดรฟ์ด้วย
แฟลชไดรฟ์เนี่ยเหรอ ขอโทษนะคะ แต่ว่าฉันคงให้คุณไม่ได้
เธออยากให้ฉันแฉใช่ไหม
ถ่ายรูปคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มันผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ นะคะ
ฉันถ่ายหัวขโมยพร้อมหลักฐาน
มีอะไรกันเหรอครับ
คือฉันเห็นคุณไพลิน
ฉันมาเอาไฟล์งานที่คุณสั่งไว้เมื่อวานนะคะ
อ๋อแล้วเรียบร้อยไหมครับ เมื่อกี้คุณคิมกำลังจะบอกว่า
ไม่มีอะไรค่ะ
ครับ ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
ดรคิมค่ะ รูปที่ถ่ายเมื่อกี้ ถ้ารูปไหนไม่สวย รบกวนลบให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลบให้ทุกรูปเลยค่ะ
BugabooInter